อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Pert Lab นะครับผมอยู่กับเกม The First Descendant แล้วก็คลิปวันนี้จะเป็นการอัปเดต build ของ Freyna ซึ่งต้องบอกว่าเอ่อมุมมองจากวันแรก ๆ ที่ Freyna Ultimate เข้าเนาะกับวันเนี้ยค่อนข้างจะเปลี่ยนไปไม่มากก็น้อย เปลี่ยนไปพอสมควรเลย แต่ว่าคอนเซปต์เรียกว่ามันมีเหตุผลของมันแล้วกัน ทีเนี้ย build ที่ผมทำขึ้นมาเนาะก็มีน้องใน Discord อะคอยช่วยเหลือทำให้ได้ build ที่สามารถจะ solo speedrun บอสชุดแรก หรือว่าบอสที่เป็นตัว ห้า ตัวแรกเนี่ยนะ จนถึง Swarm Walker เลยนะครับ สามารถที่จะ solo speedrun ได้ทุกตัวเลยนะแล้วก็เรียกว่าทำได้ค่อนข้างง่ายกว่า ง่ายกว่าเฮลี่มั้ง คือมันแล้วแต่ความถนัดแล้วกันเนาะคือเฮลี่ก็มีความยากของมัน Freyna ก็มีความเป๊ะของมัน ซึ่งถ้าเกิดคุณทำจนคล่องแล้ว Freyna น่าจะทำได้ชัวร์กว่า เพราะว่ามันไม่ต้องลุ้นว่าแบบยิงจุดอ่อนล้มไม่ล้มอะไรเงี้ย แต่ว่า Freyna พอเล่นเป็นปุ๊บ จากที่ต้องยิง Swarm Walker จุดอ่อน กลายเป็นว่าต้องยิงไม่โดนจุดอ่อน หรือโดนจุดอ่อนในเวลาที่ถูกต้องอะเออ คือถ้าคุณยิงโดนจุดอ่อนเลย แล้วแบบบอสมันล้มอ่ะมันจะลุกขึ้นมา แล้วก็ติดอ่า immu phase เร็วทำให้ มันจะ speedrun ไม่ได้ วิธีการ speedrun ไอ้ Swamp Walker มันก็จะมีความ unique หน่อยหนึ่งก็คือว่าอย่ายิงจุดอ่อนเร็วเกินไป เพราะเท่าที่ผม test มาพอยิงจุดอ่อนเร็วเกินไปปุ๊บมันเข้า immu แต่ถ้าเรายิงจุดอื่นก่อน แล้วพอมันล้มเอง มันจะไม่เข้า immu เออ มันก็แปลกดี แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจหรือว่าน่าจะเป็นความบังเอิญแหละ เพราะว่าถ้าเขาตั้งใจคงไม่ตั้งใจทำอะไรแบบนี้นะ แบบหมายถึงทางทาง dev เขานะ เออ มาเราเรามาที่ build speedrun บอสห้าตัวแรกก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวตามด้วยไอ้บอสข้างหลังเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อ บอสห้าตัวแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Executioner Dead Blight Devourer Pyromanic เอ่อ Swamp Walker นะครับ เราจะใช้ build ที่เป็น build นี้ build นี้เลย เป๊ะๆทำได้ แต่มีความสำคัญคือ Component ต้องใช้ Set Slayer เอ่อ Reactor ก็ต้องเป็น Colossus สีทอง แล้วก็ Tech ซึ่ง Tech ถ้าต่ำกว่าสีม่วงผมไม่มั่นใจเลยว่ามันจะทำได้ไหม เพราะว่าสีม่วงก็ค่อนข้างจะพอดีมากแล้ว แบบกระสุนใน ulti มันเหลือแค่ไม่กี่นัดแล้วอะนะครับ ทีนี้คือถ้ามันเป็นสีฟ้าปุ๊บอะไม่รู้ว่ามันจะจะพอไหมอาจจะแบบขาดเป็นจี๊ดดึงอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าคุณ Colossus ทอง Tech ทองนะ คุณจะเหลือกระสุนค่อนข้างเยอะเลย แบบเกือบสิบนัดหรือสิบนัดประมาณนะ แต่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 ถ้าเป็นสีตัว reactor เนี่ย reactor ที่ใช้นะครับ จะเป็น reactor นี้นะครับ ของผมคือผมมีแค่ปืน Python ไง ซึ่งอันนี้มันเป็น build ลด cooldown ซึ่งพอจะไป speedrun บอสเราจะไม่ได้ใช้ลด cooldown เราจะใช้ reactor ที่เป็นเอ่อ Colossus Tech ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งซึ่งไอของผมอันเนี้ยเป็น Python เนาะปืนอะอะไรก็ได้ แต่ว่าต้องเป็น Colossus ทองกับ Tech ทองถึงจะดีที่สุด ซึ่งพอมันเป็น Tech ม่วงปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Swamp Walker ตายเนี่ย กระสุนในปืนผมเหลือสามนัดมั้งถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยวขอดูแป๊บอ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะ อันนี้คือตอนเริ่มเนาะก็จะวิ่งขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งข้างบน ต้องตำแหน่งข้างบนด้วยนะครับ ถ้าคุณยืนข้างล่างเนี่ยบอสมีโอกาสออกท่าอื่นที่จะทำให้เข้า immu phase เร็วขึ้น ซึ่งจะทำให้เรา speedrun ไม่ได้ เอาเป็นว่าคุณต้องมายืนข้างบนหินเนี่ยเพื่อให้บอสออกท่ายิง missile ซึ่งมันจะทำให้เรามีเวลามากพอที่จะฆ่าบอสก่อนที่จะเข้า immu phase นะครับ อ่าก็เนี่ย จะเห็นว่ากระสุนค้างที่ เก้าสิบสาม นะครับ สักพักหนึ่งเลยกว่าจะลดนะพอเราใช้ Firing Fiesta แล้วก็ดูจำนวนกระสุนนะครับ สิบ สามนัดแล้วเนี่ย นี่เหลือสามนัดนะครับ ยังไม่ตายเลยเห็นไหมเหลือสองนัด บอสตายตอนเหลือสองนัด เออ เพราะนั้นผมคิดว่าถ้าใช้ Colossus ทองกับ Tech ฟ้า หรือถ้า Colossus ไม่ทองเนี่ย ผมว่า ผมว่าไม่ไหว เออ ก็ก็เรื่อง reactor ก็อาจจะหายากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันแบบล็อกสเปคค่อนข้างแบบมากเลยนะ อ่ะ ก็ตามนี้ ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ ตัว component นะครับ ก็จะใช้เป็น set slayer นะ ส่วนปืน แน่นอนครับ เอ่อ เออ ปืนผมยังไม่มี เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่กระบอกนี้ดิ มันต้องมีดิ กระบอกนี้ เออ ใส่ round per magazine ครับ อันนี้ผมรีหาแค่หาเพื่อ round per magazine เนาะ ไม่ได้หาอะไรอย่างอื่นเลย เพราะว่าปืนอ่ะเอามาใช้แค่ตรงกับ reactor หมายถึงว่า reactor เออ อ่ะ ใส่เลยแล้วกัน อ่ะ ให้ตรงให้ตรงกับ reactor อันนี้ ผิดอันอีก ผมมีสองอัน บ้าบอที่สุด นะ นี่ ปืน Python Colossus กับ Tech อันนี้ที่ผมใช้นะครับ กับปืน Python กระบอกนี้ ก็คือ ก็คือมี round per magazine แค่นั้นเลย ออฟลองสี่แถวที่คุณเห็นเนี่ย หลักๆแล้วเราเอาแค่ round per magazine อย่างอื่นเราไม่สนใจเลยนะ จะอะไรก็ได้ อะไรก็ได้เลย จริงๆ เอา round per magazine นะครับ ส่วนในปืนนะฮะ เนื่องจากว่าผมก็ต้องมาแก้บิวใหม่นะ ให้มันใช้กับปืนให้ใช้ใช้กับ Freyna คือคิดแล้วแหละว่า gley ยังได้ใช้ build cri ก็ยังได้ใช้ gley ยังได้ใช้ถูกไหม แต่ normal อ่ะผมต้องมาแก้เพื่อให้ใช้กับ Freyna แล้วผมที่มาแก้ที่ normal เพราะว่าสุดท้ายแล้วผมว่าไม่ค่อยไม่มีใครได้ใช้ปืน Python แบบจริง ๆ จังๆ เลยนอกจาก gley ผมก็เลยโอเค งั้นผมจะแก้อันเนี้ยเพื่อใช้กับ reactor เพื่อจบบอสเร็ว ก็จะใช้เป็น Flying Fiesta นะครับ แล้วก็ magazine สองใบแค่นั้นครับอ๋อ Fire Rate Up ด้วยครับนะแค่นี้ ไอ้อย่างอื่นที่เป็นบวก Attack เพิ่ม Heavy Weak Point เอ่อ Heavy Aiming เอ่อ Weak Point Expansion Weak Point Size อะไรเนี่ย หรือว่า Charge Amp อะไรพวกเนี้ยคือไม่ได้ไม่ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นเลย คุณไม่ต้องใส่นะ ต้องใส่แค่สามใบสี่ใบครับ Flying Fiesta Firing Fiesta นะครับ แล้วก็ Fire Rate Up Expansion Weapon Charge ตัวนี้คือเพิ่ม round magazine สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใบสีฟ้า แล้วก็ Composite Magazine ซึ่งเป็นใบสีม่วง บวก Magazine สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และลบ Weak Point สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ ลบ Weak Point แต่เราจะเอา Magazine สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นหลักครับ เราต้องการเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดจะไม่เหมือนเฮลี่เนาะที่ต้องลงตัว เพราะว่ากระสุนเฮลี่มันน้อย เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์บวกถ้าลงตัวถึงจะได้กระสุนเพิ่มหนึ่งนัด แต่ว่าในปืนกลของ Freyna มันเป็นปืนกลไง เพราะนั้นเราต้องการเยอะที่สุดเลยนะ ก็ใส่เป็น step นี้ครับ คุณจะได้ทั้งหมด เก้าสิบสาม นัดนะ ใส่กับ build นี้นะครับผม ก็เป็น Venom Injection นะครับ module แดงตามด้วย Venom Synthesis นะครับ แล้วแล้วก็เป็น Toxic Amplification Tech Amplification นะครับผม แล้วก็เป็น Maximize Power นะครับ Maximize Skill นะ แล้วก็ใส่ Extension หนึ่งใบ Extension หนึ่งใบนะครับผม เพิ่ม Duration สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Spear and Shield ไม่ต้องอัพนะครับ เพื่อการประหยัดสล็อต ไม่งั้นผมต้องจุติเพิ่ม นะ หรือว่าถ้าใครอยากจะจุติเพิ่มก็แล้วแต่ครับจุติช่อง Ambush ไอแดนอ่า Dangerous Ambush ตัวนี้นะ ก็ได้นะครับผม อืม อืม ต้องก็ต้องใช่อ่ะ เพราะว่าเราใส่ดาว ตัวดาวกระจายเราใส่ไอตัว Maximize Skill ไปแล้วนะ เออ แล้วมันต้องมีดาวกระจายถึงทั้งสามใบใน build เนี่ย มันก็ จะจุติเพิ่มก็ไม่มีประโยชน์ปะในเมื่อเรา speed บอสครบห้าตัวแล้วไง เราก็ไม่มี damage ใบอื่นที่จะดันขึ้นได้ละ เรามีได้แค่ใส่เลือดเพิ่มหรืออะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปครับผมใบสุดท้ายเนาะก็จะเป็นเอ่อ Overwhelming Shield ใบนี้สำคัญนะครับ ใครมองว่าไม่สำคัญนี่คิดใหม่นะ ใบนี้คือใบที่สำคัญนะ เพราะว่าเอ่อไอ้ Venom Injection เนี่ย มันจะดูดเลือดด้วย ซึ่งถ้าเกิดเลือดคุณไม่ใช่เหลือหนึ่งแบบเนี้ย มันจะยังไงเดียถ้าเกิดคุณมีเลือดหนึ่งพัน มันกินเลือดคุณไปทุกๆวิวิละสิบห้าเปอร์เซ็นต์พอเลือดหมดปุ๊บ มันจะ skill หลุดทันที skill จะหยุดใช้งาน เออ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ Overwhelming Shield เลือดคุณ fix ไปที่หนึ่งปุ๊บ มันจะใช้ได้เลยตลอดไป โดยที่ไม่สนใจเลือด ใช้คำว่าไม่สนใจเลือดแล้วกัน จะหาย skill จะหายไปต่อเมื่อที่ mana หมดเท่านั้น เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยเลยสำคัญใน build ทำให้คุณใช้ skill ได้ยาวๆนะครับ โอเค อันนี้จะเป็น build เรียกว่าใหม่เลยก็ได้นะของเฟน่ารู้สึกจุติเพิ่มเปล่าวะ ช่องช่องหนึ่งมั้ง ช่องสองช่องจำไม่ได้แล้วจากของเดิม ขอโทษด้วยนะครับจำนี่ อ่ะ ได้อีกหน่อยหนึ่งเพิ่งเห็นเออว่ะ ใส่ช่องนี้ได้ด้วยว่ะตึงจะใส่ Spear and Shield เต็ม แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเนาะเพราะ Spear and Shield มันก็เนี่ย ได้ power แปดจุดหนึ่ง เท่ากันนะ เนี่ย ก็ได้ ก็ได้ โอเค ตามนี้เลยต่อไปเป็น build boss นะครับผม ใน component กับก่อนที่จะไป speed run เอ้ย ก่อนที่จะไป build boss ปกติ build speed run เนี่ย ก็ใส่เป็น Slayer นะ เลือดมีแค่ เนี่ย มีแค่โล่หนึ่งหนึ่งพันแปด shield นะ มีหนึ่งพันแปดน้อยมาก ๆ เลย ก็คือสกิดตายแหละ มันก็ไม่ได้มี op อะไรสำคัญนะครับ แบบ Max เอ็ม พี เอ็ม พี Recovery Combat ถ้ามีก็ดีไม่มีก็ได้อะไรเงี้ย เออ ตามนั้นเลย ก็ใช้เซตเดียวกับที่ใช้ตอนเล่น Lepic ถ้าหาได้ก็แนะนำให้หาไว้นะครับ Max เอ็ม พี กับ เอ็ม พี Recovery ชิ้นเนี้ยสำคัญ มันสำคัญกับบิวหลาย ๆ ตัวในเกมนี้เลยแล้วกันเนาะเออ นะ โอเค ต่อไปครับ build boss นะครับผมก็คือ boss ก็ใช้ Venom Injection เหมือนกัน ตามมาด้วย Overwhelming Shield เหมือนกันนะครับ Dangerous Ambush เอช พี Shield Nimble Finger นะครับผมกับ เอ็ม พี Conversion เราจะเป็น build ที่อัดลด เอ็ม พี เอ้ย ลด cooldown เยอะมาก ๆ เพื่อที่จะให้ulti เหลือแค่ ยี่สิบ วิ ตอนนี้มันคือ ยี่สิบแปด วิ แต่พอ เอ่ออ๋อเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ อันเนี้ยมันเป็น Colossus Tech ที่เปลี่ยนให้ดูเมื่อกี้นะ ปกติผมจะใช้เป็น เอ่อ ตัวนี้ Colossus กับ cooldown อันนี้ผมคือ build ที่ผมชอบเล่นมากกว่า cooldown มันจะเหลือแค่ ยี่สิบจุดหก วิ ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณสามารถมันสามารถลดได้อีกด้วยวิธีการเล่น แต่ว่าลำบาก เดี๋ยวไว้ผมอธิบายให้ฟัง เอา module ให้จบก่อน Tech Amp นะครับ มี Tech Amp กับ Toxic Amp สองใบเนาะ Nimble Finger เอ็ม พี Conversion Focus on Tech Focus on Toxic นะครับผมเพื่อลด cooldown ล้วนๆเลยนะครับผม เอช พี หนึ่งใบ Increase Shield หนึ่งใบ Overwhelming Shield หนึ่งใบ Dangerous Ambush หนึ่งใบ Dangerous Ambush ใบเนี้ย อันนี้เราพูดถึงบอสตัวหลังแล้วเนาะ คือบอสชุดหลังเนี่ย เอาจริงๆนะ ตั้งแต่ Obstructor Forge Walker Molten Fortress Gluttony Deathstalker พวกเนี้ย คุณสามารถเอาเฟน่าลงได้ แต่ถามว่าลงได้ดีไหมอ่ะ ผมรู้สึกว่าไม่ได้ดีขนาดนั้น เออ เอาเอาแบบจากใจเลยนะ Obstructor เนี่ย ผม ผมคิดว่าใช้เฮลี่ดีกว่า เออ ผมคิดว่าใช้เฮลี่ดีกว่า หรือว่าเลปิกก็ยังได้ Force Walker แน่นอนเลยครับเลปิก the best เลปิกดีที่สุดครับ คือผมเอาเฟน่าไปลงก็เจอแต่คนใช้เลปิกเนาะ ก็เลยไม่สามารถบอกได้เลยว่าเฟน่ามันไหวแค่ไหน แต่บิวถ้ามันมีเลือด คุณสามารถยืนชนบอสได้ระดับหนึ่งอ่ะ มันก็รอดทุกบอส เออ แต่ถามว่ามันเหมาะที่จะไปลงไหมก็ไม่เหมาะครับ เออ ผมตอบเลยบิวเฟน่าไม่เหมาะที่จะลง Force Walker รวมถึง Molten Fortress ก็ใช้เฮลี่เถอะครับ เฮลี่จบได้ตั้งแต่ phase แรกของบอสครับ ไม่ต้องไปนั่งหมุนเสาครับ เฟน่าทำไม่ได้ครับ เฮลี่ทำได้ครับ ถามว่าบิวที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยมันทำได้ไหมมันมันจบบอสได้ แต่ว่ามันไม่สามารถจบใน phase เดียวได้ ถ้าเกิดคุณเอาเฟน่าไปสี่คนมันไม่ได้ง่ายเลยคุณจะจบได้ ยกเว้นว่าคุณมีลูน่าในทีม อ่ะ except ไว้นะ ถ้ามีลูน่าในทีมผมคิดว่าจบได้ แต่ผมไม่มีทีมที่จะใช้ลูน่าลงแบบเพื่อ test เป็นจริงเป็นจัง ซึ่งมันไม่ประโยชน์จะทำด้วย เพราะว่าใช้เฮลี่จบง่ายกว่าเยอะมาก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 เลยนะครับ เออกัตโทนี่ครับ อ่า จริงๆกัตโทนี่ก็ยังเป็น step เดิมอยู่เนาะ ใช้เฟน่าลงก็ได้ หรือว่าจะใช้ gley ลงก็ได้ ซึ่งปัจจุบันนี้ gley ลงน่าจะดีกว่านะครับผม อ่ะ ตามนี้ Deathstalker ก็บอกเลยว่ายูจินกับเอนโซ the best ดีสุด มันง่าย มันสบาย แล้วคุณใช้เฟน่าไปก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะจบบอสใน phase เดียวได้นะยกเว้นคุณจะมีทีม speedrun บอสนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่ะโดยรวมแล้วเฟน่าเนี่ยดีตรงไหนดีตรงที่จบบอสได้ถึงห้าตัว ทุกตัวเลยนะห้าตัวนี่คือแบบที่โซโล่ได้ มันจบได้ตั้งแต่ใน phase เดียวทั้งหมดไม่ใช่ทุกตัวจะทำได้เลปิกก็ทำไม่ได้นะครับใช่ป่าวะเออเลปิกทำได้ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสะดวกเอาจริงๆนะเลปิกทำได้เฉพาะเลปิกกับสวอมวอลเกอร์เงี้ยบาง บางรอบมันไม่ผ่าน บางรอบไอ้กระสุนที่ยิงไปของเลปิกมันไม่โดนจุด จุดอมตะเอ้ยจุดอ่อนพูดผิด <laughs> จุดอ่อนทำให้พอมันไม่โดนจุดอ่อนมากพอบอสจะไม่ล้มเข้าอมตะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Swamp Walker เมื่อใช้เลปิกลง เช่นเดียวกับเฮลี่ ก็มีโอกาสเหมือนกัน แต่เฟน่ามันทำได้โดยที่แบบคุณห้ามยิงจุดอ่อน ซึ่งมันมันง่ายกว่ายิงจุดอ่อนไง เนี่ยเดี๋ยวผมให้คุณดูนะ ตั้งแต่บอสเริ่ม อันนี้คลิปเดิมนะครับ อีกรอบหนึ่ง แป๊บนึงนะ มันไม่ตรงกลางปะ เอ่อ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าเนี่ย เนี่ยจะเห็นว่า เนี่ย ก่อนบอสล้มเมื่อกี้ผมยิงตาไปอย่างเดียวนะ แล้วผมก็ไม่ได้ลากไปซ้ายไปขวาต่อแล้ว เนี่ยพยายามยิงหัวแทน แล้วพอบอลล้มผมยิงยิงจุดอ่อน ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ก็ ก็ต้องบอกว่าเฟน่ามันทำได้ดีกว่า ในความรู้สึกผมแล้วกันนะ เฟน่าโซโล่บอสถ้าจะได้ดีกว่า แล้วก็เฟน่ามีความสามารถที่จะจบบอสทุกตัวในเกมได้ ใช้คำว่ามีความสามารถที่จะจบแต่ไม่ได้ดีที่สุดในทุกตัวนะ โอเคไหม เออ ซึ่งต้องบอกว่าโดยส่วนมากแล้วว่าบอสชุดหลังเนี่ย เฮลี่ดูมีภาษีกว่า เพราะจบได้ถึงสองตัว จบเร็ว จบออกซักเตอร์ได้เร็ว จบมอนเทนฟอนเทสได้เร็ว นี่คือเฮลี่ เอ่อ หรือว่าใช้เลปิกจบฟอร์ดวอลเกอร์ได้เร็ว เออ แต่ว่าเฟน่าจะบอกว่าจบเร็วสามตัวนี้ทำได้ไหมก็ทำไม่ได้ ยกเว้นว่าคุณจะมีทีม ทุกตัวเนี่ยถ้าคุณมีทีมมันจบได้หมดอยู่แล้ว แต่ว่าพอมันไม่มันพอมันไม่มีทีมมันไม่ได้ไง กัตโชนี่ต่อให้เล่น gley ก็ไม่ได้แปลว่าจะจบใน phase เดียวได้ ผมยังไม่รู้สิ ผมยังไม่ไปเห็นว่าจะมีบิวอะไรที่มันจะจบบอสกัตโชนี่ได้เร็วนะ ถึงแม้ว่าจะ nerf มาแล้วก็ตามอ่ะ เออ หรือว่าเพื่อนๆเพื่อนๆใช้เลปิกลงแล้วจบกันเร็วได้ ไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้เลย ผมผมพูดจากใจเลยว่าผมไม่ได้ลงเลยตั้งแต่ ผมลงไปน้อยมากๆเลย เออ แล้วเอาแชร์นี้นะผมลงกัตโทนี่ไปน้อยมากๆเลย หลังจากที่บอสเดสต็อกเกอร์เข้ามาเนาะก็อยู่ง่วนอยู่กับเดสต็อกเกอร์เนี่ยเป็นหลักเลย นะ อ่ะ งั้นก็มาเข้าบิวบอสธรรมดากันแล้วกัน ก็คือบิวนี้ที่อธิบายไป ถ้าบอสล้มน้อยอย่างเดสต็อกเกอร์ให้เอาเดสเอา Dangerous Ambush ออก เราใส่เป็น shield หนึ่งใบ นะครับ ใช้ shield คุ้มกว่า อ่า เป็น shield ใบนี้แทนลงไปหนึ่งใบแบบนี้ นะครับ อ่ะ แก้เลยก็ได้ ทีนี้ มันจะเห็นว่าเราจะเห็นว่ามี def แค่ห้าพันเนาะกับเลือดแค่หมื่นหนึ่ง ถ้าคุณรู้สึกว่ามันอึดอัดเล่นยากกับ Deathstalker ลด damage ตัวเองได้โดยการเป็น component ครับ คุณจะมี shield เพิ่มขึ้นเยอะมากโดยการใส่เซต โอ้ยอะไรของเยอะมาก นะครับ ใส่เซตเป็นเซตใหม่อันเนี้ยสองชิ้นนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเซตนี้นะครับ Invader สองชิ้น ใส่อย่างละสองชิ้นครับ เราใส่สองชิ้นเพื่อที่เอา Max Shield สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นะ เอ่อ ก็คือใส่เซตเดิมที่ผมเคยทำคลิปไว้เลย นะ ครับผม เออ ผมจำชิ้นไหนไม่ได้แล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ดูไว้ด้วย เพราะว่าทุกวันนี้พอลงบอสบ่อยๆเราก็จะโอเค เพิ่ม damage ก็คือโดยการใส่ Slayer แล้วก็เอาเลือดออก มันทำได้ ใช้ว่าทำได้นะ แต่ถ้าไม่ถนัดคุณก็กลับไปดูคลิปเก่า นะครับผมใส่เป็นเลือดทั้งสี่ชิ้นเลย หลักๆคือใส่เลือดสี่ชิ้นนั่นแหละ แค่นั้นคุณจะถึกขึ้นเยอะมากแล้ว นะ โอเค ต่อไปครับอ้อ ตัว Reactor ผมก็ยังใช้เป็นเป็น Colossus กับ cooldown นะครับผมในบอสพวก Deathstalker Gluttony เนี่ยที่ผมไป test test มานะ ต่อไปครับ เอ่อ บิวเก็บเลเวล ผมแก้ module แดงมานะ ของเดิมผมใช้เป็นตัว เอ่อ skill วิ่งนะ Venom Synthesis ซึ่งถามว่ามันยังดีอยู่ไหม ยังดีอยู่ ยังดีอยู่ในเชิงที่ว่าลงดันแล้วมันวิ่งเร็ว มันจบเร็ว มันจบเร็วกว่าใช้ Contagion คือถ้าเกิดคุณเล่น build ลด cooldown แล้วอะนะ พอคุณเล่น build ลด cooldown แล้วอะ skill พิษมันเหลือแค่สองวิ เนี่ยกับสามวิ คุณก็สแปมพิษแทนก็ได้ Contagion ทำให้คุณสบายครับ Contagion ข้อดีคือทำให้คุณสบาย คือคุณยิงพิษไปแล้วคุณก็ยืนดูมันระเบิดไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จบ ซึ่งถึงจะใส่ Venom Synthesis ไปแล้วอะ มันก็ต้องบอกว่าผมใช้ skill เอ่อ skill V เอ้ย skill Q อ่ะ ก็ยังยิงพิษอยู่ดี ก็ยังยิงพิษอยู่ดี ซึ่ง เดี๋ยวนะ ผมเริ่มสับสนละ ใช่ moving speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ มึน เอ่อ ใช้ skill Q ไปก็ยังท้าสร้างพิษอยู่ดี แล้วพอตัวที่ติดพิษตายอ่ะ ก็ยังระเบิดพิษต่อได้อีกหนึ่งทีอยู่ดี Contagion อ่ะ ความสามารถของ Contagion คือทำให้มันระเบิดต่อกันเรื่อยๆ จนไม่มีตัวให้ต่อแล้วมันถึงจะหยุด แต่ว่าถ้าไม่มี Contagion อ่ะ มันจะระเบิดหนึ่งต่อแล้วค่อยหยุด แต่มอนที่วิ่งเข้ามาโดนพิษในวงอ่ะ ก็ยังโดน damage แล้วระเบิดตายแล้วต่ออยู่ดี นั่นคือสิ่งที่ต่างกับ Contagion เพราะฉะนั้นถ้าเกิด cooldown คุณเหลือแค่สองวิอ่ะ คุณสแปมดิ แล้วคุณวิ่งเร็วอยู่แล้วไง มันก็จบมอนได้เร็วเท่า Contagion ไง แต่แค่คุณต้องขยันไง ซึ่งถ้าคุณฟิต build เนี่ยเป็น build ที่ดี แต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมอยู่ในช่วงที่แบบผมไม่ฟิตแล้ว ผมก็ใช้ build นี้ Contagion ผมยิงพิษหนึ่งที ผมไปนั่งทำงาน ผมไปนั่งทำอะไรละ เออ ไปนั่ง ผมยิงคอนยิงพิษปุ๊บ ผมหันหน้าไปดูหนังเลย แบบว่าเออขอดูซีรีส์แป๊บนึงนะ ขอดูโหนกระแสแป๊บนึงนะ เออ อารมณ์นั้นเลยนะ ก็เลยใช้ Contagion ทุกนี้เลยใช้ Contagion ที่สำคัญคือ Contagion ผมใช้กับ Outpost ด้วยนะครับ หลายๆคนจะเห็นไปแล้ว แล้วก็ยังมีหลายๆคนยังไม่รู้เนาะ Contagion ผมใช้กับ Outpost นี้เนาะ ฟาร์มกระหล่ำศูนย์เก้าเก้า นะครับ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์ เหลือ ศูนย์เก้าแปดดิ มองมันย้ายมาอยู่ข้างบน additional reward เออ ศูนย์เก้าแปด ก็คือปล่อยยิงพิษทิ้งไว้ในแคมป์เนี้ย แล้วผมไปลอง test กับแคมป์อื่นๆ ดูไม่ว่าจะเป็นที่ Echo Swarm แคมป์นี้เพื่อเก็บฟองแดฟองสบู่แดง ฟองเต้าหู้แดงอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย ผมก็ใช้ Freyna ยิงพิษ จะไปแคมป์ไหนก็ใช้ Freyna ยิงพิษได้หมดเลยนะ ก็เลยก็เลยใส่ Contagion คือต้องเป็น Freyna ยิงใส่ Contagion แล้วผมขี้เกียจจะมาแก้ Contagion สลับกับ Venom Synthesis ลงดัน ผมก็เลยอ่ะใช้ Contagion ลงดัน ใช้ Contagion Outpost ใช้ Contagion ทำทุกอย่างไปเลยละกัน ทีนี้ build ที่เปลี่ยนไปผมไม่มั่นใจมีอะไรบ้าง แต่อันนี้คือ build ที่ผมใช้นะ ที่สำคัญหลักๆ ตอนแรกที่ผมใบแรกๆที่ควรใส่เลยแล้วกันเนาะคือ expansion กับ maximum maximize range สองใบนี้จะเพิ่มระยะของการระเบิดพิษให้ไกลที่สุดที่จะทำได้ทำให้ลง outpost ได้สะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น เอช พี หนึ่งใบกันตายนะครับ เอช พี สองใบเลยกันตาย หรือว่าไม่จำเป็นต้องใส่สองใบก็ได้นะครับผม ต่อไปเป็น Focus on Toxic นะครับผม แล้วก็ Focus on Tech แล้วก็เป็น Toxic Amp Tech Amp เอ็ม พี Conversion แล้วก็ Nimble Finger นะครับ ก็ skill จะเหลือแค่สองวิเนี่ยแหละสามวิตามนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องการ cooldown ขนาดนี้ขอแรงขึ้นคุณก็เปลี่ยนโฟกัสออกได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะใส่เป็นเอ่อ Toxic Specialist ก็ได้ก็จะแรงกว่านะครับ หรือว่าจะใส่เป็น Skill Power ก็จะแรงกว่าอีกนะ Skill Power Increase ใบฟ้าเนี่ยครับ Power Increase ใบเนี้ยดีนะ แต่ว่าต้องจุติป่ะคุณคุณอ๋อไม่ต้อง เออ ได้เหมือนกัน แล้วแต่แล้วแต่คุณชอบเลย แต่ผมบิวแบบนี้ไว้เพราะอะไร เพราะว่าเวลาลงดันอ่ะ ผมต้องการ cooldown ของ skill เนี้ยเหลือแค่ยี่สิบวิ skill ulti อ่ะ จะได้ยิงบอสได้หลายรอบ แล้วมันยิ่งมีเทคนิคที่จะทำให้ cooldown มันเหลือต่ำกว่า ยี่สิบ วิด้วยนะ มันก็เลย เอ่มขออยู่บิวนี้ใส่โฟกัสไว้แล้วกัน เพราะว่า Outpost มันไม่จำเป็นต้องใช้
To access the laboratory.
อะไรอะอย่างอื่นมากมาก ไม่ต้องการ damage มากไปกว่านี้ คือมันทำให้แรงกว่านี้ได้ แต่ต้องมานั่งเปลี่ยน module ซึ่งจะแรงกว่านี้ไปทำไมในเมื่อแค่นี้ก็แรงพอแล้ว อาจจะเปลี่ยน module อาจจะแรงขึ้นอีกสักสิบเปอร์เซ็นต์สมมตินะสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เร็วขึ้นอีกหน่อยนึง ซึ่งผมไม่ได้concern ตรงนั้นไง ผม concern ที่ว่าผมขี้เกียจเปลี่ยน module เออ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ขี้เกียจเปลี่ยน module เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมทำอะไรอยู่ ผมกำลังจะมาทำให้ดูว่าลดลด cooldown เพิ่มมันทำยังไงเนาะ หลักการคืออ่า inversion reinforce ตัวเนี้ย มันจะมีอันหนึ่งเอ่อ อันนี้ครับ when all skill are on cooldown grant unconsciousness ตัวเนี้ย มันคือลด cooldown แปดเปอร์เซ็นต์ลด cooldown แปดเปอร์เซ็นต์ต่อเมื่อที่ skill ทุก skill ติด cooldown อยู่ ทีเนี้ยวิธีทำอ่ะ ขอนึกแป๊บ <laughs> อ่ะ ตามนี้ ทันไหมอะ ทีนี้เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะเหลือ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สิบเอ็ดจุดแปด วิ อันนี้คือวิธีทำ คือทำให้ทุก skill อะติด cooldown หลักการคือกดตัว Z ก่อนนะครับ คือทำครั้งแรกก่อนเข้าไปใช้ skill Z แบบเราจะเจอบอสแล้ว เรากดแบบนี้ก่อนทีหนึ่งเพื่อให้เจอบอส แล้วเราใช้ skill มันจะติดแค่ skill เดียวที่ใช้หลังจากนี้นะครับ เนี่ยเหลือ หนึ่งจุดสอง วินะครับ skill หนึ่ง ส่วน skill V อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง วินะครับ จะลดไปอย่างละนิด แต่ว่า skill ulti จาก ยี่สิบ วิเหลือ สิบเอ็ดจุดแปด วิ โดยที่ไม่ต้องใช้ multi talent นะ ทีนี้เราวิธีทำนะ เอาใหม่นะ กด Z นะครับผม กด C กด V กด Q กด กด C ทีนึง กด Z ก่อน อ้า ลืม ไม่ทันว่ะ ไม่ทันแน่เลย โอ้ย ทันอยู่ดี สิบเอ็ดจุดแปด วิ นะ นั่นแหละ ก็มันจะมี rotation ของมันนะ ที่ทำให้ cooldown มันลดลงได้เร็ว แต่ว่าพอ cooldown เราน้อยอ่ะ มันต้อง มันต้องรีบกดระดับหนึ่งแหละ ต้อง ต้องกดจนชิน ไม่งั้นท่อ ก็ ก็ทำไม่ติดนะ แต่ ยี่สิบ วิก็ไม่แย่ครับ เออ ยี่สิบ วิก็ไม่แย่ แล้วก็ component ถ้าเกิดเลือดมันน้อยไปคุณก็แก้ได้ตามสบายเลยนะครับ สำหรับลงดัน โอเค ก็จะเป็นบิวทั้งหมดของเฟน่าละนะ โดยสรุปแล้ว reactor เอ่อ ถ้าคุณจะเอาเฟน่ามา speed บอสอะ ผมแนะนำให้คุณใช้เป็น Colossus Tech ไปเลย แต่ถ้าเกิดคุณจะเอามาลง dungeon ก็ต้องใช้ cooldown นะครับ มันไม่สามารถที่จะแบบ Colossus cooldown แล้วไป speed บอสทุกตัวอะไรเงี้ย ยกเว้นว่าคุณจะใช้ Colossus cooldown อย่างเงี้ย แล้วคุณยอมว่า โอเค บอส Swarm Walker ฉันจะไม่ speedrun บอส Swarm Walker แล้วนะ ด้วยเฟน่า แต่เราจะไปใช้เฮลี่ speedrun Swarm Walker แทน แล้วเฟน่าเราจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยน reactor อีกต่อไป ก็ใช้ reactor นี้ตลอดไปก็ได้นะครับผม แล้วก็อาวุธที่อยู่ในปืนที่อยู่ใน reactor ปืนที่อยู่ใน reactor ของเฟน่าแนะนำเป็น Enduring กับ Secret Garden ตามรูปนี้ได้เลยนะครับผม ก็คือ Enduring ไว้ยิงบอส บอส mini boss ในดันใช้ Enduring ระหว่างดันคุณถือ Secret Garden วิ่งนะครับ ซึ่งจำเป็นไหมก็ตามคำพูดเดิมครับ ผมว่าไม่ได้จำเป็นกับ Secret Garden เท่าไหร่ ถ้าคุณใช้ Enduring ก็จบเหมือนกันนะ โอเค คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมไว้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับ อืม คอเริ่มเจ็บแล้ว ไม่ไหวแล้ว เจอกันครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ